สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ Patinya พาเพลินคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันเวลาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สามทุ่มห้านาทีพี่น้องเลทนิดหน่อยนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้พากินเมนูนี้เด้อ <laughs> ทอดลูกชิ้นแหม <laughs> เห็นหมู่กินในคลิปแหมเห็นสาวอิวกินแล้วคิดอยากคิดอยากนำสาวอิวพี่น้อง สาวอิวคือสิแม่นศรีสะเกษเว้ากินกินไปไปแหมข้อยเห็นหาสิแม่นอยู่ดอกเขาก็บ่ได้ถามจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหมู่กินไปหาหมู่หาพวกเห็นเขากินหยังก็อยากกินนำเบิดพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยไปหาซื้อลูกชิ้นมาพี่น้อง ลูกชิ้นในห้างนี่ล่ะเนาะ อันนี้น้ำจิ้มลูกชิ้นพี่น้อง เป็นน้ำจิ้มมะขาม ลองซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่พี่น้องเนาะ ก็เลยซื้อมาก็บ่เคยบ่เคยซื้อน้ำจิ้มลูกชิ้นมาดอกพี่น้อง ยี่ห้ออีหยังบุโลโบอีหยังจักอย่างนี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อ ลูกชิ้นเนาะมื้อนี้บ่กินข้าวเนาะ กินลูกชิ้น ทอดพี่น้อง ลูกชิ้นทอดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อ สิได้มีกำลังใจสู้ต่อเด้อพี่น้อง อันนี้เข้าปีที่สองแล้ว เหรียญก็บ่ทันได้ฮอดร้อยอยู่พี่น้องเอ้ยสะสมหยอดกระปุกไปเรื่อยๆเอาพี่น้องเนาะฮอดยามใดก็สร้างมัน ก็คือว่า ตอนนี้อะปลงแล้วพี่น้อง ปลงแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือมาหามามาเยี่ยมยามถามข่าวกัน ซื่อๆดอกพี่น้องเนาะ เป็นจังใดว่าแต่ละคนเป็นจังใดอยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นละ ก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวกันจักหน่อยนึงเพราะว่าช่วงนี้ สถานการณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ถล่มเว้าซื่อๆข่อย เขาก็เว้านำเพิ่นนั่นล่ะเขาก็ถล่มรัฐบาลอย่างคักเลยพี่น้องรอบนี้ เนาะ ถล่มกะ ความจริงมันเป็นจังใดก็ตามนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ฮู้ๆกันอยู่ <laughs> พี่น้องมา กินนำกันแซ่บๆ ทอดลูกชิ้นพี่น้องซิมก่อน นี่ ทอดกรอบๆเด้อพี่น้องฮ้อนๆอยู่นี่ น้ำจิ้มมะขามพี่น้อง อืมน้ำจิ้มมะขามแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มาเลือกกินนำกัน ข้อยลืมบอกนี่ผัก มีหมักแตงกับ กะหล่ำพี่น้อง นี่ ใส่สองตอนเลยเฮา น้ำจิ้มมะขามแซ่บอยู่เด้อพี่น้องโอ้ยหลุด เหี่ย อืม เหนียวดีดีไหมจักว่าเพิ่นเฮ็ดจังใด กินผักกัน กะหล่ำ กะหล่ำนอกน้ำแข็งพี่น้อง อืม แซ่บไหม มีลูกชิ้นสีขาวพร้อมลูกชิ้นหมูพี่น้อง อันนี้ไก่อันนี้หมู ทอดลูกชิ้นเนาะ พอได้มาหากันนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็สู้ไปพี่น้องเอ้ยขายของก็บ่ได้จักเขาสิไปเฮ็ดแนวใดล่ะล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกช่วงนี้ ล็อกดาวน์คักแน่ ค้าขายก็บ่ดี น้องข่อยก็หัวก็สิสั่งปิดสนามกอล์ฟพี่น้อง สั่งปิดสนาม สั่งปิดสนามกอล์ฟมันเป็นงานเกี่ยวกับด้านนันทนาการเนาะเกี่ยวกับกีฬาตีกอล์ฟพี่น้อง เขาบ่ให้ เกี่ยวกับการกีฬาเขาก็บ่ให้เล่นอีกพี่น้องเนาะเขาย่านกลุ่มเสี่ยง ก็เลยต้อง ปิด เขาเพิ่งไลน์มาบอกเมื่อกี้นะพี่น้องวังสามทุ่มนะ พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ทำงานอยู่สิบจังหวัดตอนนี้สิบจังหวัดก่อนเนาะ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับงาน ประมาณเก้าประเภทล่ะไปเบิ่งรายละเอียดเอาเด้อพี่น้องเด้อ กะสิได้รับเงินเยียวยา สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นี่ล่ะข้อยจำบ่ได้ แต่ว่าจะผ่านบัญชี ที่เขาผูกพร้อมเพย์เบอร์ บัตรประชาชนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดเช็คแล้วว่าเจ้าของได้เงินเยียวยาเยียวยา สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย นี่ล่ะพี่น้อง ไปผูกเบอร์พร้อมเพย์ใส่กับเบอร์พร้อมเพย์เบอร์เลขบัตรประชาชนเด้อพี่น้องใส่กับบัญชีธนาคารไว้เด้อเพิ่นสิโอนเงินเข้าให้เด้อเนาะสิบจังหวัดกลุ่มเสี่ยงข้อยก็จำบ่ได้ดอกมันหลาย <laughs> มาพี่น้องลูกชิ้นทอดข้อยก็บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้องข้อยเห็นเพิ่นกินข้อยก็เลยคิดอยากช่วงนี้แฮงบ่ได้ซื้อพร้อมพี่น้องเอ้ยอันอยู่หม้องเฮ็ดงานเขาก็ปิดเบิดเลยร้านค้าบ่มีของแนวกินเลยต้องห่อไปเอง <laughs> ยากหลายกะหล่ำนอกน้ำแข็งพี่น้องมาแซ่บๆนำกันลูกชิ้นหมูจ้ะนี่น้ำจิ้มแซ่บๆเหนียวดีครับอืมเอามาบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้มันเป็นน้ำพริกน้ำจิ้มของพริกผงพี่น้องแซ่บอยู่จักสิไปเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะยากไปเบิดเว้ยอยากกลับบ้านก็กลับบ่ได้เราเบิ่งข้อยน่ะบ่ได้ข้อยอะบ่ได้ใช้หนี้กยศข้อยผิดนัดพี่น้องข้อยจะเว้าให้ฟังมันเกินกำหนดแล้วข้อยก็เลยขึ้นศาลที่นี่เพิ่นก็หักเงินข้อยอะเดือนละ สี่พันหกร้อย พี่น้อง เก้าปี คูณเบิ่งดูมันเป็นเงินเท่าไหร่ ตอนนี้ผ่อนมาได้ประมาณ สามปีแล้ว เหลืออยู่อีกหกปีพี่น้อง เดือนละ สี่พันหก พี่น้องคิดเบิ่ง <laughs> มันสิเหลืออีหยัง ค่าบ้าน ค่าบ้านหลังนี้พี่น้อง บ้านหลังนี้ที่ข่อยอยู่อ่ะ หนึ่งล้านสองแสนบาท ข่อยผ่อนมาแล้วเหลืออยู่แปดแสน แปดแสนพี่น้อง <laughs> เราเฮาบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันได้หน่อยอ่ะพี่น้อง บ้านผ่อนเดือนละ แปดพัน พี่น้อง แปดพัน บวก กยศ สี่พันหก พี่น้อง สี่ห้าพัน เอาตีไปโลด ห้าพัน พี่น้อง ห้าพันก็เป็นเงิน หมื่นสาม สองอย่าง กินอยู่อีกเด้พี่น้องบัดที่นี่ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิตอีก ข้อยก็เลยต้องมีเงินขั้นต่ำอ่ะพี่น้องเดือนละ สามหมื่น สำหรับมนุษย์เงินเดือนเนาะพี่น้องข้อยจังอยู่รอดเด้พี่น้อง อยู่รอดแบบ ก็กินไปซ้ำนี่แหละบ่พอมีอ่ะพี่น้องกับผ่อนบ้านจ่ายประกันได้อิหยัง ซุอย่างซุแนว จักสิไปหาเฮ็ดแนวใดน่ะมาเอาเบิ่งขนาดหักไปก็ สองหมื่นห้าพัน แล้วพี่น้องเหลือกินอยู่ประมาณ สองหมื่นกว่าบาทแหละเหลือกินอยู่ประมาณ ห้าหกพัน นะพี่น้อง <laughs> เดือนหนึ่ง ก็ต้องหาแนวอื่นน่ะ จักว่าสิว่าจังใดเนาะข้อยสิถามว่า รัฐบาล วนเข้ามาอีกแล้ววนเข้ามาเรื่องนี้อีกแล้ว เงินกยศน่ะ ก็สิหักข่อยเต็มปานนั้นบอกขนาดโควิดปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ สี่พันหก อ่ะ ผู้ใดเป็นญาติผู้ใดอยู่ใกล้ทางรัฐ ฝากกระซิบนะเด้อพี่น้องเด้อ สิตายอยู่แล้ว <laughs> กระซิบให้ข่อยเนี่ย หักคักหักแน่หักเงินมันเป็นเงินเบี้ยปรับเด้อพี่น้องเพิ่นตีเป็นดอกเบี้ย เงินต้นสองแสนดอกเบี้ยสองแสน หักข่อยมาครึ่งนึงแล้ว ว่ามาหรอกก็เมื่อย แต่ว่าก็ต้องสู้ต่อพี่น้องเอ้ย หน้าที่เฮาก็คือต้องสู้ต่อพี่น้อง ถ้าไม่มีบ้านถ้าเฮาเฮาบ่แม่นคนรวยถ้าเราไม่กู้เราก็ไม่ได้บ้านพี่น้อง ถ้าเฮาบ่กู้เฮาก็บ่มีรถบ่มีเงินสดซื้อพี่น้อง เนาะ แต่ว่ารถข่อยดีอยู่อย่างนึงน้องน้องสาวซื้อเงินสดให้ ก็เลยได้ขับรถ ข่อยบ่มีปัญญาซื้อดอกพี่น้อง ซื้อรถมือสองให้สามเอา ทั้งซ่อมทั้งหยังเกือบสามแสนนะพี่น้อง เขาก็เลยได้ขี่รถ <laughs> ได้ขับรถนำเขา แต่บ้านข่อยซื้อเอง ล้านสอง เหลืออยู่แปดแสน มันตาเมื่อยบ่ กินไปเว้าไปเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ ทอดลูกชิ้นสู่กิน <laughs> แซ่บดีเด้กินไปกินมาก็สิเบิดอีหลี เว้ามาก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยเงินเมื่อยงานเมื่อยหนี้เมื่อยสินเมื่อย โควิด เมื่อยเบิดซุอย่างพี่น้อง เมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจ แต่เราเกิดเป็นคนเราก็ต้องสู้ต่อพี่น้อง เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากหลุดพ้นอยู่หนี้สินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดบ่มีสิหนี้มันก็บ่แม่นล่ะ มันก็มีแหน่ซุคนหรอกข้อยว่า พี่น้องครับเริ่มอืดแล้ว กินไปเว้าไปเนาะ แซ่บ อืม กะหล่ำกะสิเบิดอีหลี ทอดบ่หลายพี่น้องพอดีกิน ถ้าทอดหลายกว่านี้ก็สิกินบ่เบิด พอดีกินหมด พอแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว พี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว พี่น้องผมข่อยกับว่าในตัดนี่มันยาวหลายร้านร้านตัดผมปิดเบิดทั่ว ทั่วประเทศไทยเอาโลดทั่ว กรุงเทพปริมณฑลน่ะพี่น้องจักว่าร้านใดเปิดเพิ่นก็สิลอยเปิดอยู่แต่ว่าข่อยหาร้านบ่พ้อพี่น้อง ปิดเบิด <laughs> ผมยาวแล้ว สิได้ใส่เน็ตไปเฮ็ดงานแล้วต่อไปนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยนำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปาข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ซอยอยู่ซอยดันกันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อขอตัวแล้ว บ๊ายบาย